คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้นะ Moment Strohl Mountain Light Camera Loader ชื่อยาวนิดนึงนะ ก็จะเป็นซองแล้วกันเรียกว่าเป็นซองใส่กล้องจากแบรนด์ Moment Moment เป็นแบรนด์อเมริกานะเขาจะเป็นแบบแบรนด์ที่ทำขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการถ่ายรูปนะแล้วก็ที่โด่งดังมากก็จะเป็นพวกเลนส์ที่ใช้กับพวกมือถืออะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็เขาก็จะแบบเป็น online shop ที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนใช้กล้องรวมไปถึงพวกสาย travel ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ Moment มาถึงแล้วนะใครสนใจใครชอบแบรนด์นี้เนี่ยเข้าไปดูกันได้นี่เราใช้เวลาติดต่อนานมากกว่าจะได้มาถึง ตัวนี้เนี่ยจริงๆฟีเจอร์ง่ายๆเลย มันเป็นซองใส่กล้องนี่แหละ ถ้าคุณมีกล้องคุณอยากจะพกพาง่ายๆอันนี้ร้อยเข็มขัดติดเข้าไปเดี๋ยวเราไปโชว์ให้ดูกันก่อนอันนี้คือการติดตั้งนะ เราสามารถติดมันเข้ามาอย่างนี้ได้เลย ลงเข็มขัดเรา อันนี้ผมติดกับตัว Alpaca Stealth Belt เป็นเข็มขัดที่ขายดีมากของ iLove นะก็คือมันใช้ Fitlock แบบนี้ปึ๊บแล้วก็ฟีเจอร์มันจะยืดได้นิดนะเวลาเรากินอิ่มอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ ลองไปดูรีวิวไว้ขายดีสุดในร้านละตอนนี้กลับมาที่ตัวนี้เนี่ยเวลาติดตั้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ การใช้งานก็จะง่ายๆ มันก็เปิดออกปึ๊บหยิบกล้องออกมาได้ ตัวนี้จะเป็น R5 นะติดเลนส์35 ซึ่งจริงมันติดเลนส์ใหญ่กว่านี้ได้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้เนี่ยมันลงไปจมลงไปลึกเลย อันนี้คือให้เห็นเฉยๆว่าไซส์เป็นแบบ full frame R5 แบบนี้สามารถใส่ได้สบายๆเนี่ยเราไปปุ๊บมันก็จะเรียกว่าใช้งานสะดวก เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะทำเป็นตัวหูดึงเนี่ยค่อนข้างทำไว้ให้มันสามารถดึงได้ง่ายๆ แบบนี้ใช้นิ้วแค่เกี่ยวนิ้วเดียวได้เลย แบบนี้นะแล้วก็เป็นซิป2ทางด้วย แล้วก็นอกจากติดเข็มขัดเนาะมันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราสามารถเอาไว้จุดพวกนี้ยึดกับตัว anchor link หรือสายสะพายอะไรก็ได้อย่างถ้าปกติเราใช้พวกสายสไลด์ใช่ไหมเราก็ใช้ anchor link แบบนี้ติดเข้าไปเลย นี่เราก็จะมีตัวยึด อยู่เรียบร้อยละทีนี้เวลาเราจะใช้เหมือนเป็นกระเป๋ากล้องไปเลย ไม่ต้องมาใช้เป็นแบบตัวติดเข็มขัดละเราก็ติดเข้าไปสำหรับคนที่มีกล้องเลนส์ชุดเดียวอยู่ละก็ใช้แค่นี้ ก็ได้เลย แบบนี้ก็จริงๆอันนี้คุณจะใช้กับสายสะพายอะไรก็ได้สายคล้องอ่ะได้หมดเป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการใช้งานตัวนี้ อันนี้ก็ใช้กับ Peak Design Slide ประมาณนี้ใครอยากลองไปใช้ก็ได้หลากหลายรูปแบบแล้วแต่คุณเลือกโอเคเดี๋ยวเราไปดู detail ข้างในกัน ตัวนี้จริงๆมีสีดำด้วยนะเดี๋ยวค่อยๆตามเข้ามาตอนนี้มีสีฟ้าก่อนก็คือสีฟ้าก็ค่อนข้างสดใสดี แล้วก็ตัวผ้าภายนอกก็จะเป็นผ้าของ Cordura นะหลายคนก็จะรู้จักอยู่แล้วผ้า Cordura เนี่ยก็จะเป็น military grade เป็นเกรดทหารอเมริกันใช้กันก็จะดูแบบทับๆหน่อยทนๆก็จะเป็น waterproof ultralight Cordura ด้วย แล้วก็มีคุณสมบัติเป็น rip stop ด้วย ก็คือมันจะกันน้ำแล้วมันก็มีความ rip stop คือว่าถ้ามันเกิดรอยขาดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่รันต่อง่ายๆ แต่ว่าความเจ๋งของไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นผ้า Cordura ที่เบาคือน้ำหนักมันอะเบามากเลยทั้งใบเนี้ยคือแบบปกติผ้า Cordura บางทีมันจะมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่ามันจะมีความหนาความทนอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันเขาเลือกตัวที่มันเบามากเพื่อให้เราเหมาะกับการเอาไปใช้งาน เพราะว่าเติมกล้องเข้าไปอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่โหลดน้ำหนักเรามากนักก็คือมันก็ใส่กล้องใส่เลนส์หนึ่งตัวเนี่ยแหละประมาณนั้นเอาไว้ใช้แบบง่ายๆเร็วๆให้ดูรอบๆก่อนส่งประมาณนี้นะ ข้างหน้าจะมีเป็นโลโก้ Moment มันสกรีนเป็นแบบเป็นเงาเงานะเป็น hotspot ขึ้นมาแบบนี้มันก็จะดูแบบ low profile แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ความหรูเวลามันโดนแสงโดนอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นขึ้นมา ด้านหลังจริงเนี่ยเขาจะมีจุดวิธียึดอะไรหลายแบบเลย ซึ่งจริงมันจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์เสริมของเขา ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะลึกเกินไปเราเลยยังไม่อธิบายเพราะเดี๋ยวถ้าเขามีอุปกรณ์เสริมเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันแต่อันเนี้ยง่ายๆก็เอาไว้ยึดกับตัวเข็มขัดประมาณนี้ แล้วก็มีตัวพวกจุดยึดจุด hook อะไรต่างๆพวกนี้มีให้อีก 4 จุด 1 2 3 4 แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ยึดกับอุปกรณ์ของเขานะซึ่งเขาจะมีแถมอุปกรณ์เล็กๆมาให้ข้างใน แต่อันนี้เอาไว้ยึดกับพวกเรียกว่าเป็นกระเป๋าของเขาไปเลยเฉพาะ ซึ่งพอดีตอนนี้เรายังไม่เอาเข้ามาเลยยังไม่อธิบายละกัน เดี๋ยวจะยาวความเนี้ยบของเขาเห็นไหมซิปเนี่ยตัวนี้เอาก็ทำให้เป็นก้านเนี่ยต้องปลายหางซิปอ่ะให้เราสามารถใช้แค่นิ้วเดียวดึงได้ไม่ต้องจับเนี่ยใช้นิ้วเดียวดึงได้เลย เป็นซิป2ทางด้วย ประมาณนี้ เปิดเข้ามาด้านในนี่อันนี้จะเปิดแล้วค่อนข้างลึกนะ ลงลึกถึงแบบนี้เลย ซึ่งข้างในเนี่ยเข้ามาข้างในจะมีอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แถมไปให้นะ เป็นตัวยึดกระเป๋าเขาเอาไว้ยึดกับตรงนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้มีก็เลยไม่ได้อธิบาย ตรงนี้มีช่องซิปเล็กๆนี่เอาไว้ใส่เมมใส่แบตได้ใส่แบตให้ดู นะแล้วก็อันนึงที่ดีของเขาเลยคือเขาจะมีตัวให้ปรับระยะได้ว่าเลนส์เราอ่ะตอนที่ใส่เลนส์ที่แบบค่อนข้างสูงหรือค่อนข้างเตี้ยอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวสายเนี่ยปรับระยะได้ว่าถ้ามันเตี้ยหน่อยเราก็แปะบนๆหน่อย ถ้ามันกล้องที่เราใส่ไว้เนี่ยตัวเลนส์มันค่อนข้างยาวเนี่ยเราก็ดันลงไปตรงตูดเลยตรงนี้ก็จะเป็น Velcro เป็นตรงขนๆของ Velcro นะอันนี้ก็จะเป็น Velcro ส่วนที่เป็นตัวผู้ถ้าอย่างผมมาใส่เลนส์สั้นๆเป็นเลนส์ fix สั้นๆอย่างเงี้ยเราก็ติดขึ้นมาข้างบนๆแบบนี้ เวลาเราใส่กล้องลงไปเนี่ย มันก็จะได้ไม่จมลงไปแบบนี้เห็นไหม หรืออยากให้ขึ้นมาสูงอีก เอาขึ้นมาสูงสุดเลย อันนี้ปุ๊บอยู่สูงสุดเนี่ยพอเราใส่กล้องลงไปเห็นไหมมันก็จะไม่จมลงไป อย่างเงี้ยมันก็จะไม่จมลงไปมันก็จะอยู่บนๆอยู่ทำให้เวลาเราเปิดมาแล้วจะคว้ามาเนี่ยมันค่อนข้างง่ายแต่ถ้าเราเปลี่ยนเลนส์แล้วเราใช้ความเลนส์ที่มันแบบสูงขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ปรับตัวเนี้ยตัวสายอันเนี้ยให้มันลงไปลึกหน่อยได้ก็กดลงไปข้างล่างปึ๊บแบบนี้เนี่ยอันนี้คือถ้าเลนส์เรายาวนะให้มันลงไปลึกๆกล้องก็จะได้สามารถลงไปได้แบบนี้ อันเนี้ยก็คือ จุดเด่นที่ทำให้เราสามารถปรับความลึกของไอ้ตัวกระเป๋าอันเนี้ยให้มันเป็นไปตามกล้องและเลนส์ที่เราใช้งานได้อันเนี้ยคือดีงามใครชอบแนวนี้ที่เป็นแบบตัวซองใส่กล้องเลนส์แบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะสอบถามเข้ามาก่อนได้ที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ส่วนใครอยากสั่งซื้อก็แน่นอนช่องทางเดียวกัน Line @iLoveToGo Facebook Messenger หรือจะ Shopee Lazada www.ilovetogo.com/shop แล้วก็นี่พวก TikTok อะไรเนี่ยตอนนี้เราเริ่มมีละใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้าไปได้และก็เช่นเคยถ้าคุณสนใจสินค้าตัวไหนของทางร้าน I Love to Go คุณสามารถทักเข้ามาได้ก่อนที่ Line @iLoveToGo ถ้าอยากรู้โปรว่าตอนนี้มีโปรมีอะไรส่วนลดอยู่หรือเปล่าเนี่ยลองทักเข้ามาก่อนบางทีเนี่ยโปรมันกำลังจะมา เราให้คุณได้ บางทีโปรมันเพิ่งหมดไปวัน 2 วัน บางทีก็ให้คุณได้ แต่ทั้งนี้ไม่ได้การันตีนะ บางทีก็ให้ได้ บางทีก็ให้ไม่ได้ แล้วแต่สินค้า แล้วแต่ช่วงเวลา แล้วแต่จังหวะ เพราะฉะนั้นลองทักเข้ามาก่อน ถ้าอันไหนให้ได้เดี๋ยวเขาบอก อันไหนยังไม่มีโปรยังให้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็บอกเหมือนกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม